สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เคลียร์จะถ่ายต้นมะตูมให้ดูค่ะ มะตูมที่บ้านเคลียร์เอง ต้นใหญ่มากเลยนะคะ นี่หากินยากแล้วมะตูม หนามเขาเยอะ เออเขาถึงไม่ค่อยปลูกกัน หนามเยอะแล้วมันแหลม แหลมคม ยอดมันกินได้นะคะ ยอดมันกินกับลาบได้ค่ะ นี่ ยอดมันจะมี รสฝาดฝาดซ่าซ่า หอม กินกับลาบอร่อย หืม หอม นี่ก็มีลูกแล้วนะคะ ลูกเขียวๆยังไม่สุก หนามเขาจะแหลมมาก เขียวจะให้ดูหนาม นี่ หนามเขาแหลมมาก ดูสิ โห นี่ถ้าปักเข้าไปนะรู้สึกเลย ไม่ต้องร้องโอยเลย ร้องไม่ออก โอ้โห ดูหนามเขาสิ แหลมมาก นี่เดี๋ยวให้ดูหนามเลย แหลมมากๆ ต้นมันนี่น่าเราน่าจะปีนขึ้นไปไม่ได้แน่นอน ดูสิ หนามแหลมมากเลย ต้นนี้ก็ไม่ ปาเข้าไปสิบปีแล้วเหรอ น่าจะประมาณสิบปี นี่ต้นมะตูม ดูผลของเขา ยังไม่สุก ยอดจะกินได้นะคะ ยอดกินกับลาบ มีรสชาติหอม ฝาดฝาด เฟื่อนๆหน่อย ฝาดฝาด ต้นใหญ่มากเลย อุ้ยฝนตก นี่ เคลียร์มาถ่ายให้ดู ต้นมะตูม ต้นใหญ่มาก ประมาณสิบปีแล้วค่ะต้นนี้ ปลูกเอาไว้ ไม่ดัด ไม่ตัดทิ้งนะคะ เอาไว้ให้ลูกให้หลานดู ต่อไปก็ จะไม่มีให้เราเห็นแล้ว ตามท้องนาเขาก็คงฟันทิ้งหมดอ่ะ นี่ ลูก มะตูม ต้นใหญ่ค่ะตัวนี้ นี่เชียร์ให้ดูต้นมะตูมค่ะวันนี้ ฝนตกแล้วนะคะ ต้องหนีฝนก่อนละค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หนามเขาจะแหลมมากๆเลยค่ะ